ขนาด photo booth ผมยังใช้เครื่องปริ้นตัวละเป็นแสนเลยนะครับ สวัสดีครับ พิธีนา ธนิตยวงศ์นะครับ หรือที่ชาวนครเขาเรียกกันว่าหนุ่มแสงเสียงครับ เริ่มแรกก็คือเริ่มจากร้านถ่ายรูป แล้วก็พัฒนามาจนทุกวันนี้ก็เป็น Organizer ก็ย้อนไปเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ร้านแสงเสียงนครเอ็กเพรสคัลเลอร์ได้ถือกำเนิดขึ้น โดยคุณพ่อของผมเป็นผู้ดำเนินกิจการครับ ก็เริ่มจากธุรกิจแลบสีเล็กๆ ซึ่งสมัยนั้นยังเป็นระบบอนาล็อก หรือเขาเรียกว่าเป็นฟิล์มอยู่เลยครับ ทุกคนก็ต้องเข้าร้านมินิแลบซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นของการถ่ายภาพ สมัยก่อนก็คือเป็นห้องแถวห้องเดียว จนผมมาช่วยดำเนินกิจการก็เริ่มขยายเป็นสองห้องแล้วขยายเป็นสตูดิโอเพิ่มสาขาขึ้นไป ซึ่งในสมัยสักประมาณ สามสิบ ปีที่แล้ว เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างอนาล็อกไปสู่ดิจิตอล เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหกลุ่มวัยรุ่นเขาจะชอบมากเลยในการมาถ่ายรูปในสตูดิโอ ก็เลยตัดสินใจเปิดสตูดิโอแห่งแรกที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าชื่อดังของเมืองนครเลย ชื่อร้านว่าเซชิสตูดิโอครับ เรียกว่าสำหรับกลุ่มวัยรุ่นโดยเฉพาะ หลังจากเปิดได้สักระยะหนึ่งก็เริ่มได้รับความนิยมน้อยลง ก็เลยมองช่องทางใหม่ ก็ไปเจอธุรกิจหนึ่งก็คือ Wedding Studio ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยในยุคสักประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ในจังหวัดนครก็มีสักไม่เกิน สอง แห่ง ผมก็เลยเห็นโอกาสในการทำธุรกิจ ผมก็เลยเริ่มมาเปิดธุรกิจเกี่ยวกับ Wedding Studio ในนามของ Marry Me Studio ครับ ก็เปิดสตูดิโอไปสักระยะหนึ่ง ธุรกิจก็ต้องเริ่มขยาย ผมก็เห็นช่องทางว่า เอ๊ะ มันยังไม่มีธุรกิจเกี่ยวกับ Wedding Planner ผมก็เลยลองมาจับทำธุรกิจเกี่ยวกับ Wedding Planner ดู ก็เป็นบริการต่อเนื่อง ถ่ายภาพชุด แล้วก็ตลอดจนจัดงานเลี้ยง One Stop Service ทำมาสักระยะหนึ่งก็รู้สึกว่ามันยังมีช่องทางในการไปได้ ผมก็ได้ไปเปิดอีกบริษัทหนึ่งชื่อ Marry Me Organizer ขยายไปสู่ธุรกิจอีเวนต์ แรกเริ่มเดิมทีก็เริ่มจากทำงานจัดกิจกรรมอีเวนต์เล็กๆ พวก photo booth ของ souvenir ในงาน จนตอนหลังเริ่มขยายใหญ่ขึ้น เป็นกิจกรรมที่ใหญ่ขึ้น กิจกรรมระดับจังหวัดก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครศรีธรรมราชเขาก็ให้จัดงานประเพณีเกี่ยวกับบุญศาสตร์เดือนสิบ โนราโรงครูที่จังหวัดพัทลุง และตอนนี้ผมก็ยังมีกิจกรรมเกี่ยวกับงานตรุษจีนประจำปีของเมืองนครศรีธรรมราชครับ ก็คือเป็นการจัดงานทั้งระบบ เริ่มตั้งแต่วางแผนสถานที่ออกแบบดีไซน์ การผลิต แม้กระทั่งโคมไฟเล็กๆ จนถึงฉากเวที รูปที่ติดฝาผนัง จนถึงดูแลกิจกรรมบนเวทีทั้งหมด ครบวงจรเลยครับ One Stop Service ในช่วงที่ผมเปลี่ยนธุรกิจแต่ละครั้งเนี่ยธุรกิจยังไม่ได้ตายนะครับก็คือมันธุรกิจที่กำลังจะไปได้เรื่อยๆแต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะอิ่มตัวแล้วมันก็ไม่สามารถขยายตัวได้แล้วซึ่งถ้าเราหยุดอยู่กับที่มันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วก็จะไม่ได้ก้าวหน้าผมก็เลยต้องหาช่องทางอื่นเพื่อขยายให้โตขึ้น จริงๆอยากจะบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ตัวผมที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับที่ชอบไปเดินงานนู้นดูงานนี้แล้วก็กลับมาคิดว่าตัวเองมีอะไรเราขาดตรงไหนแล้วก็มาใส่ของเราให้เต็ม เราก็จะอยู่ได้และปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่เครื่องมือที่สามารถตอบสนองแนวคิดของผมได้และปรับตัวไปตามยุคตามสมัยควบคู่ไปกับผม ในการขยายธุรกิจผมแต่ละครั้งเครื่องมือผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายซึ่งเป็นเครื่องมือเดิมแต่ผมปรับเปลี่ยนรูปแบบในการทำธุรกิจ อย่างสมมติผมมีเครื่องปริ้นอยู่หนึ่งเครื่อง ร้านถ่ายรูปผมก็สามารถเอาเครื่องปริ้นตัวนั้นมาขยายกิจการในเป็น Wedding Studio Wedding Planner ซึ่งใช้ในกิจการเดียวกันได้ทั้งหมด จนต่อมาเป็นอีเวนต์เครื่องพิมพ์รูปก็ยังได้ใช้ในกิจการของอีเวนต์เพราะสื่อสิ่งพิมพ์พวกนี้ยังผลิตได้เรื่อยๆอยู่ที่เราว่าต้องจับจุดไหนไปทำธุรกิจอะไรโดยใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในปัจจุบันขยายแตกลายออกไปได้ครับ อย่าง S Series นะครับครั้งแรกผมก็ยังลังเลที่จะซื้อไม่รู้จะซื้อมามันจะคุ้มค่าแค่ไหน แต่เมื่อผมได้เครื่องมาแล้วเนี่ยผมก็มาดูแล้วว่าเครื่องนี้มันทำอะไรได้มากกว่าที่ผมจะทำอีก ซึ่งอาทิเช่นโคมไฟปริ้นลงได้หลากหลายวัสดุมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เป็นการขยายช่องทางธุรกิจของผมได้อีก อืม ผมมองว่า คุณภาพเป็นหลัก ผมก็ยังถือคอนเซปต์ว่างานพิมพ์ก็ต้องมีคุณภาพเพื่อให้ลูกค้าได้ประทับใจและใช้บริการของเราอย่างต่อเนื่อง เครื่องมือก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับมีตั้งแต่ราคาถูกจนถึงราคาแพง คราวนี้ผมก็ต้องเลือกว่าอันไหนที่มันเหมาะกับตัวเราอันไหนที่มันสามารถคืนทุนให้เราได้เร็วที่สุด และมาถึงทุกวันนี้ถ้าเป็นเรื่องงานพิมพ์ผมก็ยังมั่นใจในคุณภาพของ Epson ซึ่งปัจจุบันผมก็ยังใช้ Epson อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและนอกเหนือจากการเลือกซื้อเครื่องมือที่ถูกต้องแล้วนะครับการเลือกซื้อเครื่องมือกับตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้องก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับอย่างทุกวันนี้ผมก็เลือกซื้อจากบริษัท วี เมานท์ แอนด์ ทริม ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Epson ซึ่งมีการบริการหลังการขายที่ดีมากครับรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่คอยสนับสนุนส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นการออกบูธการร่วมทำกิจกรรมร่วมกันทุกวันนี้การทำธุรกิจมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับมันไม่สามารถจะเดินได้คนเดียวมันต้องมีคู่ค้าที่ดีคอยสนับสนุนในการทำกิจกรรมของผมซึ่งสามารถทำให้ผมต่อยอดธุรกิจได้จนถึงทุกวันนี้ เวลาที่มีลูกค้าถามว่าผมทำนี่ได้ไหมทำนั่นได้ไหมทำนู่นได้ไหมผมตอบคำเดียวเลยครับว่าทำได้ครับเพราะผมมีเครื่องมือพร้อมและมั่นใจว่าเป็น organizer ที่ผลิตเองออกแบบเองและติดตั้งเองครบวงจรขนาด photo booth ผมยังใช้เครื่องปริ้นตัวละเป็นแสนเลยนะครับ